มาเบิ่งเรื่องของการเปิดศูนย์ประสานงานด้านการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศกันแน่นะคะ เพราะว่านะคะปีนี้นะคะมานี่เห็นว่าสถานที่ต่างๆนี่โดยเฉพาะหลายๆประเทศก็เริ่มที่จะประสบปัญหาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเวลาหนาวก็หนาวสุดขั้วนะคะเวลาร้อนก็ร้อนนะคะโดยเฉพาะปีนี้ประเทศไทยก็จะเจอกับเรื่องของภัยแล้งนำนะคะมันก็มาจากเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนั่นเองนะคะหากว่ามีหน่วยงานตั้งขึ้นมันก็จะซอยประสานงานแล้วก็เป็นข้อมูลให้กับพี่น้องประชาชนนำนะคะโดยทางจังหวัดนครพนมค่ะเพิ่นได้เปิดศูนย์ค่ะคุณผู้ชมคะเพิ่นเปิดศูนย์ประสานงานด้านการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและก็ความหลากหลายทางชีวภาพเพื่อที่จะประสานงานดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะโดยนายวันชัยนะคะจริยาเศรษฐโชตินะคะผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ประสานงานด้านการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและความหลากหลายทางชีวภาพจังหวัดนครพนมเพื่อที่จะประสานการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมและก็เป็นแหล่งข้อมูลด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศณสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนครพนมซึ่งก็มีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนและก็สื่อมวลชนร่วมในพิธีเปิดศูนย์นี้นะคะโดยศูนย์ประสานงานค่ะมองนี้ก็จะเป็นสื่อกลางสำหรับเชื่อมโยงการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและก็ความหลากหลายทางชีวภาพระดับโลกมาสู่การดำเนินงานในระดับประเทศนำไปสู่การปฏิบัติในระดับจังหวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชุมชนและก็ประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์ในอดีตปัจจุบันและก็การคาดการณ์ในอนาคตนโยบายและก็ทิศทางการดำเนินงานองค์ความรู้ในรูปแบบที่เข้าใจง่ายเพื่อให้เกิดความตระหนักรู้อันจะนำไปสู่การพัฒนาจังหวัดและก็การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เป็นมิตรกับภูมิอากาศหรือว่า
ค่ะ
climate friendly นะคะของทุกภาคส่วนในจังหวัดนครพนมนั่นเองนะคะซึ่งศูนย์ประสานงานมองนี้นะคะคุณผู้ชมคะพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาข้อมูลนะคะหรือว่าไปขอข้อมูลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศได้เพิ่นเปิดให้บริการนะคะในเวลาราชการหรือว่าจะไปโทรไปสอบถามหรือว่าอยากจะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้นะคะอาจจะอยู่บ้านเฮามันคือแห้งแล้งมันเกิดจากอีหยังหรือเฮาต้องมีส่วนในการที่จะซอยเรื่องของสิ่งแวดล้อมแบบนี้จังไดก็คือสามารถที่จะไปใช้บริการที่ศูนย์นี้ก็ได้คือกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ